เรื่องของการคาดการณ์อนาคต มันไม่จำเป็นต้องจุดธูปแล้วค่ะ มันใช้ Data ดูเอาได้ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ simulate ว่าในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาร้อยปีจากนี้เมื่อเรา simulate กันแล้วเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของน้ำทะเลหรือระดับน้ำหรือการแล้งนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เอาคิดว่าพี่ๆทุกท่านอาจจะเริ่มจิ้มแล้วเฮ้ยบ้านอยู่ไหนวะนนทบุรีเป็นยังไงปทุมธานีเอาเป็นยังไง อันนี้นะคะก็เรียนเชิญที่จะไปดูได้ว่า Data ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วจริงๆคำถามเสร็จแล้วยังไงต่อ แล้วตกลง ยี่สิบ ปีมันจะเป็นท่าไหน มันมองแบบนี้ได้นะคะว่าเมื่อเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วประกอบกับข้อมูลอื่นๆ เรามีสามทางเลือก คร่าวๆ ทางเลือกแรกก็คือบอกว่า อยู่เป็นอย่างนี้แหละ เพราะเราเริ่มชินแล้ว นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่บอกนี่อาจจะเป็นกรุงเทพมหานครของเราที่เราไม่เลือกทำอะไรเลย เป็น business as usual ไปเรื่อยๆ นั่นก็หมายถึงว่าน้ำท่วมก็ลอยน้ำให้สูงขึ้น บ้านอยู่ไม่ได้ งั้นก็ย้ายออก เราจะอยู่วินกันวิถีชีวิตแบบนี้จริงๆเหรอ หรือเราจะเลือกในทางที่สองว่าทำได้สิ นวัตกรรมมันต้องมี ใครทำได้ก็ทำไป ใครอ่อนแอก็แพ้ไป เราก็จะเกิดอาการที่ว่าดูเหมือนที่จะเป็นโลกที่ทันสมัย แต่อย่างไรก็ดี equity หรือการความแตกต่างกับการเข้าถึงอย่างเช่นสิ่งที่ง่ายที่สุด การเข้าถึงอากาศสะอาด มันควรจะเป็นสิทธิพื้นฐาน ถ้าเราทำกันต่างคนต่างทำ ภาพอนาคต ยี่สิบ ปีอาจจะเป็นรูปแบบนี้ได้ เราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นโดมอากาศสะอาดสบายจังเลย แต่มีพี่น้องประชาชนอีกนับล้านที่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีของเรา หรือเราจะบอกว่า Nova Build นี่แหละจะเป็นแพลตฟอร์มให้เกิดการร่วมมือของเรา แล้วเราสร้างอนาคตที่พึงประสงค์ แล้วทุกคนสามารถเข้าถึง สามารถเข้าอยู่ในเมืองที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบได้ เรากำลังพูดถึงการ co-creation นวัตกรรมร่วมกัน เรากำลังคิดถึงว่าเมื่อเทคโนโลยีมีแล้ว เรา crowdsourcing กันดีไหม เรากำลังจะพูดถึงว่าถ้า ภัยพิบัติหรืออากาศมันเป็นตัวแปรในเรื่องของอาหาร หรือว่าเราจะมาร่วมคิดกันว่าเราจะสร้าง Indoor Agriculture Center ร่วมกัน และให้คนทุกคนนั้นเนี่ยมีความสามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้ร่วมกันหรือเปล่า เรารู้ถึงความเสี่ยงเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูง เรารู้ถึงความเสี่ยงในเรื่องของฝนที่จะตกหนักมากยิ่งขึ้น เรามาหาทางที่จะอยู่กับชีวิตอยู่บนน้ำแบบนี้อย่างยั่งยืนกันด้วยกันได้อย่างไร แต่แท้จริงแล้วชีวิตของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต สิบ ปี ยี่สิบ ปีจากนี้เนี่ย ทุกท่านคะ เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกผลักให้ไปอยู่ในอนาคตที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าเราจะเลือกที่เป็นผู้ดึงให้เกิดอนาคตที่พึงประสงค์จะดีกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นปัจจัยอื่นที่ก็จะมาต่อยอดแล้วก็มีการพูดคุยต่อในงาน Nova Build ของเรานั้นเนี่ยไม่ว่าจะประเด็นในเรื่องของทางสังคมนะคะการที่มีสุขภาพกายที่อาจจะเป็น โรคร้ายที่ไม่ที่ไม่ได้ติดต่อกัน เราสามารถทำได้โดยการออกแบบดีไซน์บ้านดีไซน์เมือง เรากำลังจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นณนาทีนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพจิตของคนเมือง ทุกท่านทราบไหมคะว่าเพียง สิบ ปีที่ผ่านมาปัญหาสุขภาพจิตของคนเราเอาที่ข้อมูลจัดเก็บได้นะเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่ง ล้านคน ย้ำนะคะ นี่แค่ข้อมูลที่จัดเก็บได้ แทบจะประมาณค่าไม่ได้เลยว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากปัญหาสุขภาพจิตของคนเมืองนั้นจะเป็นอย่างไร และฉันเชื่อว่านี่แหละ สิ่งที่เรากำลังจะคุยวันนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ นั่นคือเรื่องของสังคม เรื่องที่สองเรื่องของเทคโนโลยี เรากำลังจะก้าวสู่โลกในยุค เอ ไอ Machine Learning ขั้นกว่าที่มีความสามารถชาญฉลาดเกินมนุษย์ หรือเราจะมาที่จะใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยทำให้เรานั้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เรากำลังพูดถึงปัจจัยถัดมาก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่วันนี้ในเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้น และในขณะเดียวกันรายได้ของเราไม่เพิ่มขึ้นเลย แล้วมันก็มาเติบโตกับ Digital Currency Digital Asset ซึ่งมันกลายเป็น derivative รูปแบบต่างๆ ที่เราอาจจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ แล้วก็ในเรื่องถัดมานะคะ ในเรื่องของ value ว่าคุณค่าของคนใน generation ที่เปลี่ยนไป วันนี้เราเป็นรุ่น Gen X เราจะสืบทอดต่อไปอย่างไรกับรุ่น Gen Y และรุ่น Gen Alpha ซึ่งเขามีวิธีคิดการแก้ปัญหาที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนเรา แล้วไม่จำเป็นต้องผิดด้วย แล้วก็มีวิธีคิดของการมองรูปแบบของสังคมที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วเอามักจะพูดว่าเวลาเรามองอนาคต we would rather be approximately right than absolutely wrong เราอยากที่จะเป็นคนที่เอาแค่ถูกสักนิดนึง แต่เริ่มทำอะไรสักอย่างที่มีคุณค่า ดีกว่าไม่ยอมทำอะไรเลย เพราะว่ากลัวที่จะผิดพลาด วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ